กลัวเงินเก็บหมดแล้วค่อยเริ่มลงทุนใช่ไหมครับ เหตุการณ์นี้ครับเรียกว่าเป็นจุดตายนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นอาการของหลังชนฝาเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ค่อนข้างกลัวความเสี่ยงนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตแบบไม่ได้มีการวางแผนนะครับ ก็เรียกว่ามี mindset อย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ การที่เงินเก็บยังไม่หมดก็ยังไม่ต้องเริ่มขยับขยายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มี mindset ที่ว่า ต้องใช้เงินนะครับ ให้ได้นะครับ มีชีวิตอยู่ให้ได้นะครับกับเงินทั้งหมดที่มีนะครับต้องอยู่ให้ได้นะครับ แล้วยังไงครับ การที่ต้องมาลงทุนนะฮะยามแก่นะครับด้วยเงินก้อนสุดท้ายนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้านะครับ ไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจนะครับ ก็ทำให้เงินตรงนั้นก็สูญหายไปนะครับหรือบางทีนะครับก็แค่ขอมีเงินทุนแล้วก็ ขอแค่ มีเงินก้อนนี้ใช้สำหรับตัวเองแล้วที่เหลือก็คือฝากความหวังไว้กับลูกหลานนะฮะให้ช่วยเหลือเรื่องเงินทองต่อนะครับตรงนี้ก็เกิดวงจรต่อไปครับก็คือวงจรของชนชั้นกลางนะครับก็คือให้คนรุ่นหลังนะครับช่วย support แบ่งเบานะครับ ในรุ่นของเราและก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งที่ คนรุ่นหลังต้องดูแลครอบครัวของตัวเองนะครับก็เรียกว่าเป็นวงจรต่อเนื่องกันไปเลยครับก็คือ ทั้งตระกูลทั้งญาติโกโหติกาเรียกว่าเป็นรากเหง้าของเราเลยนะครับว่าไม่สามารถพ้นของชนชั้นกลางได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าไม่มีคนที่พึ่งนะครับก็อาจจะขายทรัพย์สินใช่ไหมฮะก็คือเช่นขายบ้านนะครับขายรถ นะครับไปอยู่บ้านที่เล็กลงใช่ไหมฮะหรือว่าจะเป็น บ้านที่บ้านพักคนชรานะครับแล้วก็มีเงินตรงนั้นคืออยู่ให้ได้ด้วยเงินก้อนนั้นนะครับ ซึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับจริงๆคือถ้าเราเท้าความเราคงจะพูดประโยคว่าไม่ได้มีการวางแผนชีวิตมาก่อนนะครับแต่คำถามคือถ้าสมมุติว่าคุณลองย้อน มองดูนะครับช่วงตั้งแต่ตอนเด็กนะครับจนถึงตอนแก่หรือเกษียณนะครับ มันไม่ได้มีครูแนะแนวเรื่องการเงินนะฮะว่าช่วงเด็กเราต้องเก็บเงิน เพื่อเป้าหมายในการเติบโตนะฮะแล้วก็ช่วงทำงานต้องเก็บเงินเพื่อเป้าหมายนะครับในการที่ต้องซื้อบ้านซื้อรถนะครับหรือว่าต้องมีการประกันชีวิตประกันสุขภาพนะครับแล้วก็ต้องเก็บเงินเพื่อเกษียณคือเราไม่รู้เลยครับเพราะอะไรเพราะว่าเราใช้ชีวิตกับการที่ วงจรชีวิตปกติก็คือไปทำงานหรือไปเรียนกลับมากินข้าวนอนพรุ่งนี้ก็ไปทำงานใหม่ไปเรียน จนเราไม่ได้เฉลียวนะครับกับการใช้ชีวิตของเราว่าเฮ้ยมันไม่มั่นคงนะครับซึ่งบางครอบครัวก็ดีนะครับก็มีการสอนเรื่องการออมตั้งแต่เด็กนะครับบางครอบครัวก็ ให้เด็กเก็บเงินแล้วก็บางส่วนคือพ่อแม่ก็เติมเงินให้นะครับบางส่วนหรือบางคนอาจจะซื้อประกันให้ลูกตั้งแต่เด็กนะครับก็เรียกว่ามีการวางแผนแล้วก็ส่งต่อความคิดนี้ไปให้ลูกพอลูกมีครอบครัวนะครับก็ ส่งต่อความคิดนี้ไปให้หลานไปให้เหลนก็เรียกว่าเหมือนเป็นความรู้ที่อยู่ใน ครอบครัวนั้นๆนะฮะไม่ได้มีการขยายออกมาหรือมีการขยายออกมามันก็ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นการทำอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยมีการขาดตอนแล้วก็กลับมาเป็นชนชั้นกลางเหมือนเดิมนะครับ คงไม่มีใครบอกนะครับถ้าสมมติว่า คุณใช้ชีวิตเป็นแบบปกติตั้งแต่ตอนเด็กนะจนถึงตอนโตตอนเด็กคงไม่มีใครบอกว่าต้อง ใช้เงินเก็บเท่าไหร่นะครับในการเรียนนะครับเรียนโรงเรียนนี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับเรียนมหาลัยนี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับไปต่อโทไปต่อเอกนะครับหรือว่าไปต่างประเทศต้องใช้เงินเท่าไหร่ คือบางครอบครัวไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้านะครับเหมือนใช้ชีวิต แบบ พออายุ3ขวบโอเคก็เข้าโรงเรียนแล้วไปถามแล้วที่เหลือก็คือไปตายอันดับหน้านะครับก็คือหาเงินมาเพื่อ support เรื่องค่าเทอมนะครับของลูกนะครับค่าใช้จ่ายของลูกมีค่ากิจกรรมนู่นนี่นั่นก็ต้องหาให้ได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับไม่ได้มีการมองรู้ล่วงหน้าว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่และต้องทำงานยังไงเพื่อให้ได้เงินตรงนั้นนะครับ ตอนเรียนนะครับตอนเรียนก็แค่ไป เที่ยวกับเพื่อนถูกไหมฮะแล้วก็เรียนหนังสือนะครับพ่อแม่จะบอกว่าเรียนสูงๆนะจะได้มีเงินเยอะๆจบมาจะได้ไม่ลำบากนะฮะจริงๆคือการมี mindset หรือว่ามี ความรู้เรื่องการเงินตั้งแต่เด็กนะฮะก็จะมีประโยชน์พอสมควรนะครับเพราะว่า เอาจริงๆตอนที่เราออกจากรั้วมหาวิทยาลัยนะครับเริ่มแรกวันแรกหลังจากที่จบนะฮะ พอต้องเริ่มหางานนะครับ การที่ต้องเริ่มหางานก็ต้องมีเงินแล้วครับตอนนั้น ซึ่งถ้าสมมุติใครไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยต้องมีเงินขนาดนี้นะในการหางาน ที่เหมาะสมกับเรานะครับที่เรา require ได้ที่เราต้องการนะครับ ก็อาจจะทำให้ ต้องไปรับเงินในส่วนที่งานที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าคือเหมือนสภาพคล่องไม่ดีเพราะว่าไม่ได้มีเงินสำหรับการหางานนะครับก็ตรงนี้ก็ทำให้ชีวิตก็ หักเหได้นะฮะจากการตัดสินใจพวกนี้นะครับดังนั้นคือการที่มีเงินก็มีทางเลือกนะครับในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ทางเลือกของโอกาสด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เรานะครับก็คือเรารอแค่ เหตุเฉพาะหน้าเข้ามานะครับเราก็ค่อยวางแผนตรงนั้นนะครับ ดังนั้นนะคือเป็นเหมือนกับ เราค่อนข้างจะทุ่มเทกับเรื่องการเรียนนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะทุ่มเทให้กับบริษัทนะครับมีการวางแผนการอ่านหนังสือนะครับว่าต้องอ่านหนังสือยังไงบ้างเพื่อให้ได้เกรดดีนะครับหรือว่า สำหรับบริษัทก็คือมีการวาง year plan ว่าปีนี้ปีหน้าต้องทำอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเราไม่เคยวางแผนเรื่องการเงินนะครับให้กับตัวเองเลยนะครับว่าชีวิตตอนนี้เงินเก็บเราเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วเป้าหมายที่เราจะไปอ่ะคือ ถึงตรงไหนแล้วตอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ประสบเหตุตรงนี้เหมือนกันนะครับก็คือ คุณพ่อก็เป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวที่ต้องดูแลนะครับเรื่องการเงินนะครับซึ่งคุณพ่อจะพูดบ่อยๆนะฮะถึงแม้เราจะเรียนจบแล้วนะฮะแต่คือผมก็ไม่ได้พึ่งเรื่องเงินของท่านนะเพียงแต่ว่าท่านก็บอกว่าเนี่ย พ่อตายไม่ได้นะพ่อต้องมีภาระดูแลคนนู้นคนนี้ดูเยอะแยะมากมายนะฮะซึ่งตอนนั้นคือผมก็เข้าใจใน mindset ของเขาว่าเป็นแบบนั้นแต่พอ ผมมาเรียนพวกวางแผนการเงินนะครับก็พอได้ทราบว่าเฮ้ยมันมีผลิตภัณฑ์นะเรื่องประกันชีวิตนะครับเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคือเราสามารถตายได้นะ เราสามารถที่จะ คุ้มครองทุกคนได้นะครับเราแค่มีเงิน ไปจ่ายค่าประกันชีวิตแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าประกันที่ว่าก็ต้องไปศึกษา product ก่อนคือตอนนั้นคือผมก็ไปศึกษาพวกตัวแทนนะครับก็ไปศึกษา product เขานะครับก็มีทั้งประกันแบบตลอดชีพประกันแบบเป็นเทอมนะครับก็ผมเลือกประกันที่แบบราคาถูกสุดอะเพราะว่าผมก็รายได้อาจจะไม่ได้เยอะมากในช่วงนั้นนะฮะในการทำประกันผมก็คิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติคุณพ่อคุณแม่นะฮะตอนนี้อายุก็ประมาณนึงแล้วถ้าสมมติประมาณสัก 10-20 ปีประมาณสัก20 ปี แล้วท่าน อายุอยู่ประมาณนั้นนะคือคิดว่าประมาณสักอีก20 ปีเนี่ยคือท่านน่าจะ นั่นละด้วยถึงเวลาละนะฮะก็เลยคิดว่างั้นหาประกันแบบเป็นเทอมแล้วกันสัก10 ปี20 ปีประมาณนั้นนะครับเพื่อคุ้มครองโดยที่ใช้เงินที่เราแบบมีกำลังทรัพย์นะฮะก็เลือกประกันแบบเทอมนะฮะในช่วงเวลา10 ปี10 ปีถ้าสมมติผมเป็นอะไรไปก็มีเงินประมาณล้านหนึ่งนะก็คือให้ที่บ้านได้นะครับก็คืออันนี้คำนวณแล้วว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยน่าจะ ได้ประมาณนี้ได้อยู่ได้หลายปีเลยสำหรับการที่คุณพ่อคุณแม่อยู่ต่อนะครับซึ่งประกันแบบเทอมก็ไม่ได้แพงครับผมจ่ายปีหนึ่งก็ประมาณสัก 5,000 กว่าบาท 6,000 เองนะครับไม่ได้แพงนะครับดังนั้นลองไปปรึกษาตัวแทนดูนะครับถ้าสมมติใครสนใจนะครับสำหรับตัวประกันแบบเทอมนะก็คือจ่ายเงินรายปีแต่เป็นจ่ายเบี้ยทิ้งนะฮะถ้าคือจ่ายทุกปีแต่พอพ้นกรอบเวลาประมาณ10 ปี10 ปีแล้วเนี่ยคือเหมือนมันก็หมดอายุของมันไปนะครับดังนั้นคือเป็นประกันสำหรับคนที่ คิดว่าในช่วงเวลานี้ถ้าสมมติเสียชีวิตแล้วคือที่บ้านจะลำบากนะฮะก็คือไม่ได้เป็นประกันแบบ ตลอดชีพหรือตลอดชีวิตแบบนั้นนะครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์แรกนะที่ผมเข้าใจนะฮะแล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติมคือในส่วนของ วางแผนการเงินมีเรื่องของบริหารสภาพคล่อง นะครับแล้วก็มีเรื่องของการลงทุนนะครับ ซึ่งสภาพคล่องนี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับตอนแรกคือ mindset เรื่องการลงทุนเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ก็คือถมกับการลงทุนหมดเลยครับตอนนั้นนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าพอเรามีสภาพคล่องค่อนข้างตึงแล้วก็ต้องดึงส่วนที่เป็นลงทุนออกมาก็คือเราบางทีต้องขายทั้งที่ขาดทุนเพราะว่า ต้องใช้เงินนะฮะเพราะสภาพคล่องไม่ดีก็ต้องดึงในส่วนของสินทรัพย์ลงทุนออกมาดังนั้นสิ่งสำคัญสุดก็คือเราต้องวางแผนสภาพคล่องให้มากที่สุดนะครับมีเงินเยอะสำหรับการใช้จ่ายปกติหรือว่าการ ทำประกันสุขภาพหรือว่าบริษัทมีประกันสุขภาพนะครับก็จะทำให้เงินเก็บตรงนั้นไม่ต้องโดนดึงออกมานะครับแล้วก็เงินในส่วนของลงทุนก็ลงทุนไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมวางแผนนะครับแล้วก็เริ่มเข้าใจเรื่องของการลงทุนแล้วก็เรื่องการวางแผนการเงินนะครับ ถัดมานะครับผมมองว่า เรื่องของการ สร้างความมั่งคั่งนะครับหรือว่าการที่ไม่ให้เงินเก็บนะครับหมดก่อนแล้วเราค่อยลงทุนนะครับ ตรงนี้ครับมันเกิดจากการที่เราต้องวางโครงสร้างก่อนนะครับ ซึ่งก็หลายคนนะอาจจะมี2แบบนะแบบแรกคือวางโครงสร้างแบบที่2คือแบบเราจัดสรรตามใจชอบนะฮะแบบแรกคือวางโครงสร้างคือ ของฝรั่ง ก็จะมีการแบ่งเงินนะประมาณสัก 10% ของรายได้ในการออมนะครับ 50% สำหรับการใช้จ่ายหรือว่าอาจจะมีแบ่งเป็นตุ่มก็ได้แบบ6 จานะฮะซิกจาก็คือแบ่งเป็น6ตุ่มนะครับ มีเงินบริจาคเงินสำหรับโอกาสเงินสำหรับเสื้อผ้าเงิน สำหรับการใช้จ่ายสำหรับการศึกษา นะครับหรือว่าจะสำหรับการเกษียณนะครับแบ่งเงินเป็นกลุ่มๆเลยฮะไปแบ่งตามตุ่มเลยสมมติมีเงิน 10,000 บาทสมมติแบ่ง3ตุ่มก็คือ แบ่งไป 3,000 นะตุ่มละ 1,000 ก็ได้แบบนั้นนะครับนี่คือวางแผนสภาพคล่องในแต่ละตุ่มก่อนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องดึงเงินนะฮะบางทีเงินอยู่ในออมทรัพย์นะครับเป็นก้อนเดียวทั้งหมดนะฮะแล้วก็เราไม่ได้แยกไว้ เงินนั้นต้องใช้เช่นสมมติต้องซ่อมบ้านนะฮะคุณจะไม่ได้มีเงินสำหรับ ออมสำหรับซ่อมบ้านถูกไหมฮะจะไม่มีใครเตรียมไว้ตรงนี้แต่คุณอาจจะเตรียมไว้สำหรับเงินสำหรับฉุกเฉินก้อนนี้ค่อยดึงถูกไหมฮะแต่บางคนอาจจะไม่ได้เตรียมเลย บางคนแบบก็มีเงินอยู่ในออมทรัพย์เท่าไหร่ก็นั่นแหละก็คือซ่อมบ้านที่เหลือก็คือเก็บไป ถูกไหมฮะบางคนก็คือไม่ได้มีการแบ่งไว้อยู่แล้วแต่ของผมว่าตอนนี้คือมีการวางแผนคือเงินสำหรับการที่ซ่อมบ้าน มีเงินสำหรับการที่ซื้ออุปกรณ์สื่อสารใหม่นะฮะอาจจะออมเดือนละ500เดือนละ1,000นะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ 12,000 นะฮะ 12,000 2 ปีก็ 24,000 ออมไปเรื่อยๆฮะ 5 ปีก็ 60,000 นะครับ10 ปีก็ 120,000เรามีเงินสำหรับ 120,000สำหรับการซ่อมบ้านนะครับมีสำหรับ 120,000สำหรับการซื้ออุปกรณ์เช่นโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งถ้าสมมติว่าเกินระดับหนึ่งแล้วนะฮะรู้สึกว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้เงินต่อปีประมาณสัก 30,000 ก็พอแล้วส่วนเกิน 30,000 หรือ 40,000 นะครับในแต่ละปีในการออมทุกเดือนนะฮะในแต่ละตุ่มเนี่ยเราก็สามารถไปลงในส่วนอื่นก็ได้นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะในการวางแผนของการบริหารสภาพคล่องหรือว่าส่วนที่ต้องใช้จ่ายนะครับ ซึ่งแบบนี้เป็นการ บริหารแบบใช้โครงสร้างเอานะครับก็คือออมเป็น ตะกร้าตะกร้านะฮะออมเป็นบัญชีบัญชีหรือออมเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับนี่คือใช้โครงสร้างเลยนะครับบางคนแบบไม่รู้จะจัดการยังไงนะก็คือแบ่งบัญชีไปเลยแบ่งเปอร์เซ็นต์ไปเลยแต่บางคนอาจจะเก่งหน่อยเช่น มีเงินก้อนเดียวทั้งก้อนเราสามารถ manage ในหัวได้อันนี้ก็คือถือว่ายอมรับว่าเก่งมากก็คือเงินอยู่ในออมทรัพย์บัญชีบัญชีเดียว แล้วก็จ่ายทั้งนู่นจ่ายให้จ่ายทั้งนี้แล้วก็หมุนไปหมุนมาแล้วก็ช่วงนี้เอาเงินนี้ไปตรงจ่ายนั้นก่อนเงินนี้ไปซื้อนั้นก่อน อันนี้ก็ แล้วแต่คนนะในการบริหารเงินนะครับแต่ว่า เวลาเจอปัญหาอะไรพวกนี้ถ้าสมมุติเรา อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะความเห็นส่วนตัวผมคือ ถ้า ไม่มีโครงสร้างไว้เนี่ย บางทีเนี่ย ช่วงที่เราหลงหลงลืมนะครับหรือว่าสเกลของ รายได้เราสูงขึ้น เราก็จะจัดสรรมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบางทีก็คือใช้เยอะเกินไปช่วงนี้ไปเที่ยวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเงินมาเติมแต่คำถามมันจะเกิดเรื่องของนิสัย ที่แบบว่าติดไปเช่นแบบใช้จ่ายเกินตัวนะครับแล้วเดี๋ยวเอาเงินอนาคตมาใช้อะไรพวกนี้นะครับแต่คือแล้วแต่คนนะครับบางคนอาจจะบริหารแบบนี้ก็ได้นะครับในการที่ใช้ แบบตามใจแล้วเดี๋ยวค่อยวางแผนเอาเองนะครับในเงินก้อนเดียวนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการวางแผนเกษียณนะครับนอกจากการออมเงินในส่วนของสภาพคล่องที่ผมมองไว้ว่าแยกตะกร้าไปเลยนะฮะแยกบัญชีไปเลยในการออมนะฮะก็มี cash flow ผมก็คิดว่าเอ๊ะต้องวางแผนล่วงหน้านะว่าอีกประมาณสัก20ปี30ปีจะเกษียณเนี่ยนะครับ จะมีเงินตรงไหนที่เป็น passive income หรือเงินเข้ามาได้นะครับเงินก้อนแรกนะครับอันนี้คือจากการที่ทำงานเนาะนะครับจริงๆก็คือเป็นสิทธิ์ทางสังคมที่เราจะได้อยู่แล้วคือถ้าบริษัทไหนมีประกันสังคมนะครับถ้าสมมุติเราทำนะครับทำงานมาประมาณสัก15ปี20ปีนะครับก็เงินที่เราจ่ายเข้าไปประกันสังคมเนี่ยครับมันจะมีเรื่องของบำนาญประกันสังคมนะครับก็ถ้าทำไปแล้วประมาณสัก 15-20 ปีสูงสุดที่เขาจ่ายนะก็คือตกเดือนละประมาณสัก 4,000 ถึง 5,000 เลยนะครับดังนั้นอดทนนะครับอดทนในส่วนของการทำงานนะก็คือทำไป15ปี20ปีนะครับเพื่อเกษียณนะครับ แล้วก็เราค่อยพอตอนที่เกษียณปุ๊บวันที่เกษียณเรารีบตรงไปเลยฮะตรงที่ประกันสังคมที่เขตนะครับเพื่อที่จะไปขอทำเรื่องของบำนาญประกันสังคมนะครับก็จะได้มีเงินเข้ามานะครับกระแสเงินสดเข้ามาทุกเดือนนะฮะตรงนี้นะครับส่วนแรกนะครับส่วนถัดไปก็คือส่วนของProvident Fund นะครับก็คือบางบริษัทอาจจะมี กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับก็คือ นายจ้างหักส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ นายจ้างจ่ายเพิ่มส่วนหนึ่งนะครับก็คือเป็นการทบกันนะฮะแล้วก็ พอเกษียณปุ๊บก็จะมีเงินก้อนให้ก็ส่วนนั้นก็คือมีเงินสดก้อนใหญ่ๆที่เราจะเข้ามาก็คือส่วนของผมที่จะเข้ามานะครับ ส่วนถัดมาก็เป็นส่วนของ การลงทุนกับตัวเองนะครับ เบื้องต้นนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะได้เคยได้ยินเรื่องของการออมเพื่อเกษียณนะครับให้วางแผนก่อนว่ามีเงินอยากจะใช้เงินเดือนเท่าไหร่นะครับแล้วอยู่ได้นานสักกี่ปีนะครับก็คือแล้วค่อยคำนวณออกมาเป็นเงินก้อนนะครับเพื่อที่จะใช้เงินก้อนนั้นนะครับใช้ไปใช้ไปใช้ไปจนตายนะครับคำนวณสมมติต้องเงินใช้เงิน5ล้านนะฮะมีอายุได้ถึง80 ปีนะครับแบบนั้น80 ปีใช้เงิน5ล้านอยู่ถึง80 ปีใช้เดือนละ 20,000 30,000 นะครับเพื่อให้ หมดนะหมดพอดีคือถ้าสมมติตายมากกว่านั้นเช่นประมาณสักอายุ81 82คราวนี้เงินหมดแล้วใช้ไม่ได้แบบนี้นะครับอันนี้คืออาจจะเป็น mindset ที่เก็บเงินก่อนนะครับเพื่อจะให้มีได้5ล้านแต่จริงๆสภาพคล่อง หรือว่าการทำงานของเราหรือว่า skill ของเราอาจจะไม่ได้ ดีมากนะหรือว่าคือโอกาสของแต่ละคนในชีวิตอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับในการที่จะได้เงินเดือนสูงๆนะครับหรือได้บริษัทดีๆนะครับหรือว่าสวัสดิการดีๆหรือเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ย way นั้นอาจจะสำหรับ คนที่สามารถที่จะมี skill การทำงานที่ค่อนข้างดีนะแล้วก็เงินเดือนค่อนข้างเยอะหารายได้ค่อนข้างเก่งนะครับแบบนั้นแต่ จริงๆเนี่ยถ้าสมมติเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับอย่างผมเนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศเหมือนกันนะครับก็ใช้อีก way นึงนะครับคือตอนนี้ก็คือก็ออมแบบปกติแหละมีการลงทุนอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเราต้องมีการหาตัวเองหรือลงทุนกับตัวเองด้วยนะ ก็สิ่งที่บอกก็คือ ถ้าสมมุตินะครับตอนเด็กนะฮะตอนเด็กเรามักจะต้องมีความฝันนะว่าจะต้องเรียนคณะอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไรถูกไหมฮะเพื่อที่จะเรียนคณะเรียนสายนะฮะสายศิลป์คำนวณสายวิทย์คณิตอะไรก็ตามเพื่อไปเลือกคณะใช่ไหมฮะเพื่อจะไปทำงานอะไรต่อถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการเลือกนะฮะ หลังจากที่ทำงานนะครับวันแรกนะครับที่ทำงานนะหรือว่าอาจจะช่วงหลังจากวันแรกอันนี้แล้วแต่ว่าถ้าสมมติมีเวลานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เกษียณนะและมีเวลาอย่างน้อยประมาณสัก10ปีหรือ5ปีก็ตามนะครับ หาตัวเองนะครับไม่ต่างกับตอนเด็กเลยนะครับก็คือ หาอาชีพนะครับ อาชีพไหนที่มันจะเสริมเราได้นะครับหาโรงเรียนนะครับเผื่อบางอย่างมันจะมีรายได้เสริมนะเพราะอะไรนะครับเพราะถ้าสมมุติเราไป ทำอาชีพเสริมนะครับหรือไปเริ่มทำอาชีพเริ่มทำธุรกิจตอนที่เกษียณตอนนั้นคือมันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเรานะไม่ได้มีการวางแผนก่อนนะครับเรายังทำไม่เป็นนะครับแล้วยังไม่รู้ว่าตลาดเป็นยังไงขายได้หรือเปล่าถูกไหมฮะแต่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เกษียณฮะอย่างน้อย5ปีหรือ10ปีหรือมากกว่านั้นก็ได้คือเริ่มทำงานนะครับ เราจะรู้ว่ากระแสเงินสดมันเป็นอะไรนะฮะเป็นเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับขายได้ไหม แล้วเราทำได้ไหมนะครับดังนั้นผมก็เลยต้องหาเหมือนกันฮะก็คือต้องหาในสิ่งที่เราน่าจะทำได้นะครับก่อนเกษียณนะครับเป็นสิ่งที่ต้อง ถ้ากลับมาที่บ้านนะหรือว่ามาทำงานทุกคนควรจะมีการช่วงเวลาของการตกผลึกของตัวเองนะในการที่ จะมองว่าเราจะต้องทำอะไรนะครับว่า วางแผนชีวิตว่าจากนี้นะครับหลังจากที่เกษียณแล้วจะทำอะไรและตอนนี้คือถ้าสมมติเราทำได้มีเงินสดเยอะมีเงินสดเข้ามาก็เป็นรายได้เสริมด้วยแล้วก็ทำให้เราเกษียณเร็วขึ้นหรืออาจจะเป็นอาชีพที่ไม่ต้องเกษียณเลยก็ได้นะครับเราไม่ต้องใช้ mindset ที่ว่ามีเงินเท่านี้อยู่ให้ได้จนอายุ80นะครับ เราจะกลายเป็นว่า มีเงิน ได้ถึงก้อนก้อนหนึ่งถึงตอนที่เกษียณและก็มีอาชีพเสริมไปด้วยก่อนเกษียณซะด้วยนะฮะดังนั้นคือเป็นสิ่งที่เราต้องหานะครับเบื้องต้นถ้าสมมติใครไม่ทราบนะก็มี ในส่วนของ ดูจากคนแวดล้อมนะครับเช่นพ่อแม่ connection นะครับหรือว่า คุณพ่อทำอะไรเกี่ยวกับอาหารทำอาหารเก่งไหมนะครับหรือว่าคุณแม่ทำอะไรนะครับหรือมีไร่ไหมมีสวนไร่นาไหมสามารถต่อยอดจากสิ่งที่มีไหมโดยที่ไม่ต้องใช้ทุนสูงนะครับแล้วเราลองทดลองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ บางทีประสบการณ์นะครับระหว่างที่การใช้ชีวิตนะฮะตั้งแต่ตอนเด็กนะครับจนถึงตอนทำงานนะฮะอาจจะทำให้มีงานอดิเรกสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับอันนี้ผมเห็นจาก ส่วนหนึ่งนะบางคนนะอย่างรุ่นพี่ที่ผมรู้จักเนี่ยฮะคือมีการเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็ชอบภาษาอังกฤษนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำงานอะไรดีนะครับสุดท้ายก็คือใช้สิ่งที่ ทำอยู่ประจำก็คือเรื่องภาษานะฮะก็ได้ไปเป็นนักแปลนะฮะมีการแปลงานแปลโน่นนี่นั่นคือ มีจาก skill เดิมๆนะฮะในสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้วนะครับต่อยอดในสิ่งที่ทำได้นะครับแบบนี้นะฮะ หรือบางคนอาจจะหาไม่เจอนะครับก็มีศูนย์ฝึกอาชีพนะฮะศูนย์ฝึกอาชีพฟรีนะครับอาจจะเป็นที่จังหวัดนะครับหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของ กรุงเทพก็มีศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมีหลายแห่งนะฮะมีทั้งฝึกทำอาหารซ่อมคอมนะครับหรือว่าทำผ้าต่างๆนานานะครับพวกนี้นะครับมีเยอะนะครับสำหรับการฝึกอาชีพเผื่อบางอย่างเราเจอ แนวทางตัวเองแล้วเราไปต่อยอดนะครับอาจจะมีเรื่องของการดีไซน์หรือก็ตามที่เพิ่มเข้ามาหรือไปโรงเรียนคอร์สแล้วเพิ่มเติมเราอาจจะเจอระหว่างทางได้นะครับจากการที่เราเหมือนมีประสบการณ์ระหว่างการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็เป็นรายได้ของเราด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการลงทุนนะครับถ้าสมมติว่า อาจจะไม่ต้องเลือกก็ได้นะก็คือหาเรื่องของ วิชาชีพไปด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือการจัดสรรเงินนะครับการลงทุนนะครับ เบื้องต้นนะครับถ้าสมมติว่าใครนะครับลงทุนไม่เก่งยังความรู้ยังเรายังไม่แน่นพอนะฮะเราเลือกจากการฝากเงินก่อนก็ได้นะครับเริ่มต้นอาจจะมีบางคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับไปที่ธนาคารออมสินธนาคารธกสนะครับก็คือซื้อสลากออมสินสลากธกสได้นะครับก็คือซื้อไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปหมดกับเรื่องของลอตเตอรี่หรือหวยแล้วก็ได้ก็คือซื้อมีรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้ลาภจะมานะอะไรอย่างงี้ก็ไปซื้อ สลากออมสินเลยนะครับเผื่อบางทีแบบเขายัดโชคมาให้จากครั้งนั้นนะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการฝากประจำนะครับลองไปที่ธนาคารนะครับ ธนาคารหลายธนาคารจะมีเรื่องของฝากประจำซึ่งกรอบเวลาก็ประมาณสัก6 เดือน1 ปี2 ปีนะครับซึ่งอยู่ที่ว่ากรอบเวลาของเราที่ไม่ต้องใช้เงินนะครับเพราะว่าฝากประจำนี่คือเขาล็อกไว้เลยนะครับให้มีการฝากประจำแล้วก็ล็อกไว้เลยว่าในกรอบเวลานี้ห้ามถอนนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยก็สูงกว่า นะครับซึ่ง บางคนนะถ้าเงินเยอะนะครับจริงๆไม่ต้องเงินเยอะก็ได้เงินน้อยก็สามารถทำได้นะครับ คือดอกเบี้ยของออมทรัพย์นะครับมันอยู่ที่ประมาณสัก 0.3 นะครับหรือประมาณสัก 0.25 นะครับเปอร์เซ็นต์นะฮะ ล้านหนึ่งเนี่ยก็ได้ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทเองนะครับแต่คำถามคือถ้าสมมติว่าเปลี่ยนที่ล่ะ นะครับเปลี่ยนที่ เปลี่ยนเป็นฝากประจำนะบางที่นะฝากประจำ1ปีเนี้ยได้ 2% จากประมาณสัก20ตังค์ นะกลายเป็น 2% ก็คือ2บาท กลายเป็นว่าจาก 2,000 ได้เป็น 20,000 นะฮะเงินเท่ากันนะจาก1ล้านบาทเงินเท่ากันเลยแค่เปลี่ยนที่เฉยๆนะครับเปลี่ยนที่ดอกเบี้ยเปลี่ยนที่แล้วคำถามคือเฮ้ยแล้วผ่านไป5ปีล่ะ5ปีนี่คือเราเงินแสนเราหายไปนะ จากเดิมแค่แบบ5ปีเนี่ยได้แค่ประมาณแค่10,000เดียวถ้าสมมุติว่าเอา1ล้านฝากไว้ในออมทรัพย์เฉยๆนะครับแต่ถ้าไปฝากประจำนะครับวางแผนการฝากประจำว่าฝากเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คืออาจจะ1ล้านมาซอยก็ได้นะ ในการฝากประจำ1ปีนะครับ อันนี้ลองไปถามเงื่อนไขดูนะครับของแต่ละธนาคารนะครับว่าเป็นยังไงนะครับขั้นต่ำเท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็ตรงนี้จะได้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับเรียกว่าเปลี่ยนที่แค่เปลี่ยนที่เฉยๆก็ทำให้ผลตอบแทนเราสูงขึ้นแล้วนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่ยังไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่เราจะเห็น คนแก่ๆนะที่แบบว่าเอ๊ะทำไมเต็มธนาคารเลยนะครับ อันนี้คือเหตุผลคือบางทีเขาก็ไปนะครับไปโยกเงินนะครับ โยกเงินจากธนาคารนี้นะครับพอครบของการฝากประจำแล้วก็ไปอีกธนาคารหนึ่งที่ดอกเบี้ยสูงกว่าบางทีก็มีแบบนี้นะฮะก็คือ เหมือนโยกไปธนาคารนู้นธนาคารนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อให้ผลตอบแทนสูงขึ้นนะครับ ซึ่งถัดมาก็เป็นในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลไทยนะครับอาจจะมีเรื่องของ อายุประมาณสัก10ปีนะครับยอดเงินก็สูงหน่อยนะครับอันนี้ก็ได้ดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับหรือว่า จะเสี่ยงขึ้นมานิดนึงก็คือหุ้นกู้เอกชนนะครับหุ้นกู้เอกชนเลือกบริษัทที่มั่นคงนะครับเมื่อกี้ในส่วนของฝากประจำอาจจะได้แค่ประมาณสัก 2% ถูกไหมฮะแต่ในส่วนของหุ้นกู้เอกชนนะครับบางบริษัทอาจจะได้ประมาณสัก 3% 4% ประมาณนี้จริงๆเราเอา safe safe ก็คือประมาณ 3% กว่าๆ 4% ก็พอนะฮะเราอย่าไปเอาสูงๆมากนะประมาณสัก5ถึง7ถึง8จริงๆคำว่าหุ้นกู้นะครับต้องมีความรู้นิดนึงนะในเรื่องของการลงทุนเพราะว่าบางบริษัทนะครับถ้าสมมุติออกหุ้นกู้ให้ดอกเบี้ยกับเราเยอะ คำว่าให้ดอกเบี้ยกับเราเยอะก็คือ ต้นทุนกับเขาสูงนะต้นทุนของเขาประมาณสัก 7% เนี่ยถ้าสมมุติเขาหารายได้ไม่ได้ดีนะแล้วเขาต้องมาจ่ายเราดอกประมาณสัก 7% บางทีเขาสามารถเชิดได้นะก็คือไม่ยอมจ่ายเงินต้นหรือว่าอาจจะแบบบอกว่าขอเลื่อนการจ่ายดอกเบี้ยนะ แบบนี้ก็ได้ดังนั้นคือเราเลือกบริษัทที่ใหญ่ๆนะครับแล้วก็รู้จักเป็นที่รู้จักแล้วก็มั่นคงแล้วก็เอาดอกเบี้ยประมาณสัก 3% 4% ก็พอไม่ต้องเยอะมากนะครับประมาณนี้ก็เรียกว่าเปลี่ยนที่ก็สามารถได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของหุ้นปันผลนะครับหุ้นปันผลก็คือการซื้อหุ้นนะครับแล้วก็ได้รับเงินปันผลนะครับตรงนี้ก็จะเสี่ยงหน่อยนะครับแต่ว่าผลตอบแทนจะสูงขึ้นนะครับแต่ว่าความเสี่ยงก็สูงขึ้นนะฮะอาจจะได้ผลตอบแทนเอาดอกเบี้ย ปันผลประมาณสัก 6% ก็มี 5% ก็มีบางทีก็ 7% บางตัวนะครับซึ่งมากกว่า 2% หรือมากกว่า 0.2% นะครับในการออมทรัพย์หรือฝากประจำแต่แน่นอนว่าความเสี่ยงก็มากขึ้นนะครับการลงทุนในส่วนของหุ้นกู้เอกชนหรือว่าหุ้นปันผลก็ต้องมีความ รู้ความเข้าใจนะครับในการลงทุนนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังนะฮะ การซื้อนะครับหรือว่าการเปิดบัญชีในการซื้อนะครับก็พยายามเลือกนะครับถ้าใครไม่ทราบนะฮะอย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปซื้อ ผ่านโซเชียลนะครับถ้าใครไม่ทราบใดๆทั้งสิ้นนะครับไปเปิดบัญชีนะครับ เปิดบัญชีผ่านธนาคารก็ได้นะครับไปที่ธนาคารนะครับธนาคารใหญ่ๆธนาคารกรุงเทพธนาคาร กสิกร SCB นะครับหรือธนาคารใกล้บ้านท่านนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นธนาคารใหญ่ๆนะประมาณ3แบงค์เนี่ยที่จะมีหรือธนาคารกรุงศรีก็ได้นะครับ พวกนี้นะครับ จะมีรับเปิดบัญชีหุ้นนะครับก็ ไปบอกเขาบอกว่าขอเปิดบัญชีหุ้นนะครับก็คือเดี๋ยวเขาก็ดำเนินการให้นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อย หาความรู้เรื่องการลงทุนเกี่ยวกับหุ้นเพิ่มเติมนะครับหรือบางทีแบบมันอาจจะมีการรับเปิดบัญชีหุ้น ในส่วนของแอปธนาคารนะฮะแอปธนาคารที่ว่าก็เป็นแอป พวก SCB KBank อะไรพวกนี้ฮะ BBL พวกนี้นะครับบริษัท ธนาคารใหญ่ๆนะฮะอย่าไปเอาแอปเถื่อนๆหรือว่า บริษัทไหนที่ไม่ทราบไม่มีชื่อใน ตลาดหลักทรัพย์นะก็คืออย่าไปซื้อตรงนั้นนะครับถ้าไม่ได้มีกลต.รับรองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลงทุนแบบคร่าวๆนะครับแต่ว่ากรอบใหญ่ๆนะครับก็คือเราต้อง วางแผนนะครับถ้าสมมุติเราจะมองว่าทำยังไงนะครับเพื่อที่จะไม่ลงทุนก่อนเงินเก็บจะหมดนะครับเราก็ต้องวางแผนก่อนนะครับโดยที่หากระแสเงินสดเข้าด้วยกรอบระยะเวลาเท่าไหร่เช่นระยะสั้น1ปีเราไม่ใช้เงินนะครับก็เลือกแบบฝากประจำนะฮะระยะประมาณระยะกลางนะครับอาจจะเลือกประมาณสัก3ปีนะฮะหรือ5ปีนะครับก็มีหุ้นกู้เอกชนนะฮะหรือประมาณสัก10ปีไม่ใช้เงินนะครับหรือ20ปีไม่ใช้เงินอาจจะเป็นในส่วนของหุ้นปันผลนะครับก็เลือกระดับความเสี่ยงนะครับ ที่เรารับได้นะครับก็ถ้าสมมุติรักษาเงินต้นนะครับไม่เอาแบบเสี่ยงมากก็ไปฝากประจำฮะก็ง่ายๆดีนะครับ